สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขเพื่อที่จะนำไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด คลิปนี้ที่คำแก้วมานำเสนอแนวทางก็คือ ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ คลิปนี้ก็นำเสนอปฏิทินจีนเงินล้าน ช้าหน่อยเพราะว่าติดปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะค่ะ ก็คือแบบ ป่วยไอเนาะค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปให้รับชม และตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าดีขึ้นบ้างแล้ว ก็เลยจะ นำเสนอแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชม เลขปฏิทินจีนเงินล้านก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่ เลขแม่นมากๆค่ะ เคยแตกหลายต่อหลายงวด งวดปีใหม่ งวดแรกของปีเนาะ แตกสามตัวเลยค่ะ ก็ตั้งแต่ปีใหม่มามันมีทั้งหมดสามงวดเนาะ เลขปฏิทินจีนเงินล้านเข้าไปแล้วสองงวดก็คือเข้างวดแรกแล้วก็งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมงวดที่ผ่านมาหนึ่งกุมภาก็คือหลุดไป ก็คือมีสามงวดเข้าไปแล้วสองหลุดหนึ่งก็ถือว่าแม่นมากๆ ก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปนี้คำแก้วจะนำเสนอให้ทั้งต่องวดแล้วก็ข้ามงวด เพราะบางทีมันออกเลขข้ามงวดด้วย ส่วนปฏิทินหลวงปู่สวงก็ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ กลับไปรับชมได้คำแก้วลงให้แล้วคำแก้วว่าตัวเลขน่าจะมาอย่างแน่นอนค่ะ ก็ ไปรับชมแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับปฏิทินจีนเงินล้าน แล้วเดี๋ยววันต่อๆไปก็จะลงปฏิทินจีนแม่ต้น แล้วก็เปรียบเทียบทั้งสามสำนักให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง มีเลขตัวไหนที่เหมือนกัน ค่ะ ก็งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปทั้งสามสำนัก เพราะว่าเลขมันออกแปลกๆมาก บางคนก็พูดกันว่าเลขล็อกหรือเปล่า ออกศูนย์ศูนย์ แล้วห้าหนึ่งเพิ่งออกไปงวดก่อนนู้น ข้ามมาแค่งวดเดียวก็มาออกอีก ก็บางคนก็พูดไปต่างๆนานาเนาะค่ะ เพราะว่าเลขแบบนี้มันไม่น่าจะออกแต่มันก็ออกเนาะค่ะ แต่แนวทางมันก็แบบนี้ค่ะ แนว เขาหมุนเอาเนาะ มันจะออกมาตัวไหนเราก็ไม่สามารถจะกะเกณฑ์ได้ แต่แนวทางก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะซื้อเลขตัวไหนเนาะค่ะ ก็ รับชม เพื่อเป็นแนวทางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้ว ทั้งแบบตรงงวดและข้ามงวดค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด ค่ะ ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด เลขออกตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่ สิบหก นั้นถือว่าดูง่ายมากค่ะ แล้วก็ชัดเจนไม่ไม่สลับซับซ้อนเท่าไหร่เนาะค่ะ ตัวเลขตัวแรกอยู่ข้างบนสุดค่ะ ก็คือ มองเห็นเลยเหมือนเป็นเลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ด เลขเจ็ดหรือว่าเลขหนึ่งก็ได้ใครจะมองเป็นเจ็ดหรือเป็นหนึ่งก็ได้มันคล้ายๆกันค่ะ ส่วนตัวที่สองถัดลงมาก็เป็นเลขห้าชัดเจนอยู่ค่ะ เลขห้า ตัวสุดท้ายตัวที่สามก็คือเป็นเลขสาม เลขสามก็ชัดเจนค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่มองเห็นก็คือมีเลขเจ็ด เลขห้า เลขสาม เลขเจ็ดหรือว่าเลขหนึ่งกันไว้ด้วยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ยากค่ะ จับให้ก็คือเจ็ดห้าสามหางแรกค่ะ หางที่สองก็หนึ่งห้าสาม ถือว่าชัดเจนมากค่ะ เจ็ดห้าสามหนึ่งห้าสาม สองหางค่ะสำหรับเลขตรงงวดเนาะสิบหกกุมภาพันธ์หกแปด เดี๋ยวเราไปดูเลขข้ามงวดกันค่ะ ตัวเลขข้ามงวดค่ะข้ามไปหนึ่งมีนาคมหกแปด เลขในช่องของวันที่หนึ่งมีนาคมก็ ดูเผินๆเหมือนไม่ยากค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเลขที่ สลับซับซ้อนอยู่นะคะซ้อนๆกันอยู่เนาะ คำแก้วตีให้เนาะค่ะตัวแรกเป็นเลขเก้าค่ะข้างบนสุดเป็นเลขเก้า หรือถ้าจะดูดีๆก็เหมือนเป็นเลขสองก็ได้ค่ะ เลขเก้าหรือว่าเลขสอง ส่วนตัวตรงกลางนั้นคำแก้วมองเป็นเลขสี่ค่ะเลขสี่ ส่วนตัวล่างสุดก็ เป็นได้ทั้งเลขศูนย์หรือว่าเลขหก มีเลขเก้าเลขสองเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขศูนย์ ซ้อนกันอยู่เนาะค่ะ แต่ใครจะมองเป็นเลขหนึ่งก็ได้ค่ะตรงกลางเนาะก็แล้วแต่จะมองแต่คำแก้วเลือกเอาเลขสี่ค่ะ เพราะฉะนั้น เลขที่ตีได้ก็คือ เก้าสี่หกหางแรกเนาะ หางที่สองก็คือเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็ หางสุดท้ายก็ข้างบนเป็นเลขสองข้างล่างเป็นเลขหกก็คือ สองหกหรือว่าจะกันสองเก้าก็ได้ เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่หกแล้วก็ สองหกสองเก้าค่ะสำหรับตัวเลขข้ามงวด มองได้หลายตัวเนาะค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่สวยงาม ค่ะชัดเจนทั้งตรงงวดและข้ามงวดค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปให้ดูพร้อมๆกันค่ะ ค่ะก็ได้ดูไปแล้วเนาะอันนี้คำแก้วจะแปลมาให้เพราะว่ามันดูง่ายมาก ไม่ยากเลยค่ะตัวเลขก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากมายเนาะ ตรงงวดปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วเนาะตรงงวดข้างบนเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดหรือใครจะมองเป็นเลขหนึ่งก็ได้ ส่วนตรงกลางนั้นเป็นเลขห้าเลขห้าแน่นอนค่ะแล้วล่างสุดเป็นเลขสาม มีเพียงแค่เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้าเลขสาม น่าจะเป็นแค่เลขสี่ตัวที่ ทับกันอยู่เนาะก็ ตีให้มาแค่สองหางตัดสินใจง่ายมากค่ะก็คือเจ็ดห้าสาม หางแรก หางที่สองก็คือหนึ่งห้าสาม เจ็ดห้าสามก็ตัดเล่นเป็นเจ็ดห้าเจ็ดสามห้าสาม หนึ่งห้าสามก็หนึ่งห้า หนึ่งสามห้าสามหนึ่งห้าห้าหนึ่งปีนี้สองครั้งแล้วเนาะค่ะไอ้ สองงวด ออกไปสองครั้งแล้วติดกันห่างกันแค่สองงวดสามงวดเนาะก็หนึ่งห้าอาจจะไม่มาแล้ว ก็ตัดทิ้งไป อาจจะไม่มาแล้วค่ะก็อาจจะเป็นห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสาม ตัดหนึ่งห้าทิ้งไปเนาะค่ะแต่แปลมาให้เพราะว่ามันอาจจะออกสามตัวมันอาจจะออกสามห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมองเห็นเป็นเลขหนึ่งอยู่ค่ะก็พิจารณาอันนี้คือตรงงวด เลขเจ็ดห้าสามคำแก้วซื้อทุกงวดเพราะว่าเป็นเลขทะเบียนรถของคำแก้วมัน เจ็ดสามห้า เลขนี้คำแก้วซื้อทุกงวดลอตเตอรี่เนาะซื้อเก็บไว้ทุกงวดค่ะงวดนี้ถ้ามาเถอะจะได้รางวัลใหญ่ๆเนาะเพราะว่าซื้อตลอดค่ะ แล้วก็เลขข้ามงวดไปหนึ่งมีนาคมหกแปด อันนี้ก็ไม่ถือว่าดูยากแต่มันตีได้เป็นหลายตัวค่ะ คำแก้วตีมาให้ก็คือเก้าสี่หกหางแรกเนาะ หางที่สองคือเก้าสี่ศูนย์ หางสุดท้ายก็คือสองหก เหมือนเป็นเลขสองตัวใหญ่ข้างบน เลขหกตัวใหญ่อยู่ข้างล่างก็เป็นสองหกกันด้วยสองเก้าค่ะ อันนี้คือข้ามงวดไปเป็น ทั้งหมดสามหางเก้าสี่หก เก้าสี่ศูนย์ สองหกกันด้วยสองเก้าเนาะค่ะก็ มันมันตัวเลขไม่ดูยากแต่ว่ามันแปลได้หลายหลายหลายหางหลายเลขคำแก้วก็เลยแปลมาให้ประมาณนี้ค่ะเก็บหน้าจอเก็บไว้ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ ค่ะคลิปนี้เสียงก็อาจจะไม่ ไม่ปกติเนาะค่ะก็คือเจ็บคอนิดหน่อยค่ะก็ขอโทษขออภัยถ้าเสียงมัน ฟังไม่ชัดเจนหรือฟังยากยังไงเนาะค่ะก็ครบถ้วนแล้วสำหรับปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้ว เหลืออีกสำนักนึงอย่าลืมติดตามรับชมค่ะปฏิทินจีนแม่ต้นคำแก้วจะลงคลิปให้รับชมแล้วก็ จะมีการเทียบเลขด้วยอย่าพลาดรับชมเนาะค่ะท่านไหนที่ตีเลขปฏิทินจีนเงินล้านเป็นเลขตัวไหนหรือว่าเห็นแตกต่างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาค่ะ ฝากให้พิจารณาเลขข้ามงวดด้วยเพราะว่าเคยออกข้ามงวดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข ในการทำการทำงานเนาะขอให้โชคดีมีโชคมีลาภพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ